เพิ่นนำหาพอดี โอ้ยโชคดี เออ ลูกเต่าออกนำหา
ต้องหวักหน้าหวักหลังจะตาหาคน
เสื้อเขาไว้ใช่ไหม
เสื้อก็บ่ได้ใส่
เย็นเด้เนี่ยเย็นอยู่เด้
สิหนาวแล้วเด้นี่
ว่าแล้วก็แต่กำลังขี่รถ
มีบ่ล่ะ มีเสื้อมีหยังบ่ล่ะสิหนาวแล้วเสื้อมีเสื้อก็บ่ได้ใส่มีแต่เสื้ออันบ่คอปเตอร์
โอ้ย
เสื้อแขนยาว
แม่ญาติเพิ่นมาแล้ว
ลูกกำลังมาเด้อตาเด้อคนไปเอารถ
ลูกหลานหูเมื่อขึ้นบ่เห็น
มันเหลียวบ่เห็นสิย้ำพอหลับก็หลับอีหลีเด้
คือนอนเนี่ยเราเปิดประตูมานี่ยังสิเปิดประตูมาไปรถได้นี่เราบ่จากข้างขับอ่ะ พ่อเจ้าบอก
จำปูโอดนั่นแหล้วเสียจักเท่าใดเพีย
บ่ใช่น้องครับ
จังเว้นก็เสียกันขึ้นก็เสีย
พ่อแน่พ่อแน่พ่อแน่
พ่อแน่
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงตัวเนาะ จำไม่ได้หมดแล้วไปครับ
เบิ่งบ่ได้
อายุ3 ปีพ่อแล้ว
โอ้ยืนยืนเด้อตาเด้
ยางออกมาเด้อบาท
อย่ามาอีกเด้
อยางออกมาอยากไปใส่กระบอกลูกบอกหลาน มารถส้นตายซื้อเด้ลูกหลาน
แสดงว่าไก่เป็น
ไก่แล้ว
อย่ายางออกมาเด้อบาทตาเด้อ
มันบ่ลูกหลานเพิ่นแม่เนี่ย อุ้ยไกลเติบเลยขี่รถมาใส่ว่าเนี่ยแม่อุ้ยไกลเติบไปอยู่ตัวแล้วว่าแล้วยางว่าเป็นชั่วโมงเนี่ย
รองเท้ากับบอมี
บ่ใส่
มาเหยียบน้ำเหรอน้ำอยู่
อีกต่างหาก
เที่ยวก็บอกหลานผ้าไปอย่าลูกไปเอาเองผมบ่หมดจากข้างกลับบ้าน
ลูกเรามาเอาเลย
พอเองว่าไม่สอยบานเนี่ย เราพูดมากจนหิว
เมื่อวานก็แม่บ่อยจังจ่อโอ้ย
โอ้แล้วยังไม่สอนแน่เดี๋ยวนี้
ขี่มากพุ่น โอ้แต่ลูกคนตก
เออแล้วหลงลืมล่ะรุ่นนี้
พ่อหมดแล้วพ่อ เป็นลูกพ่อที่กัน
รถพ่วงแล้วพ่อ
บางกันตลอด
รถพ่วงเสียแม่เขาเหยียบ
กันนั่น จำได้ชื่อได้อยู่ตัวเนี้ย
เหยียบรถต่ำโล ซอยท่านมันรถที่บ่อแม่อุ้มโลออกพวก
อันคือได้น้ำหาจ้ะบ่เห็นเรา
เออตื่นมาว่าเห็นกันยังมานอนอยู่เงื่อนผู้เฒ่ารุ่นนี้นอนอยู่เงื่อนลุกขึ้นหลับไปโลดเดี๋ยวนี้
เราไปในห้องเนาะ เราไปนอนแล้วเราไป
มาแล้ว ปลอดภัยแล้วเด้อตาเด้อ ไปเด้อบัดเนี่ย
ตาคือได้บ่
เดินข้ามมาไงพ่อข้ามมายัง
เราถามว่าจังไหน
ไม่ตอนแรกนึกว่าแกเข้าห้องน้ำไงเราก็ไม่สนใจแก
อ๋อ
จะไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยเพิ่นว่าหลานมาจากกรุงเทพนั่นบ่ลูกหลานมาจากกรุงเทพเพิ่นว่า
ตาอยู่ถึงนู่นข้างนอกนู่น
จ้า
จากคุณมันมีไกลบ่นี่ครับพยางมานี่
ก็ประมาณ
300 เมตร
10 กิโลที่ลำคอ
กิโล
แล้วยังไม่สมอง
อันน้ำหาโดนไปครับนี่น้ำหาโดนไป
ไปหาตั้งนานแล้วหรือว่านู่นเราไปบ้านทุ่งแกเดินไปนู่น
แกเคยเดินไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่เห็นอยู่กลางทางนี่
กลางทางนี่แหละผู้นี้เห็นแล้วเรียนแบบพอดีรถพ่วงมารถพ่วงสีต้น
เราเรียนอุ้มเอามาเลยได้หนิเรา
รถพ่วงมาแล้วรถพ่วงมาแล้วยังเรียกเอาลงไม่
นี่ต้องขังไว้ในห้อง เอาผู้นอนนั่งกับล็อกประตูไว้เลยนะเราก็สิเปิดบ่เป็นแบบนอก
ตาเอ้ยอย่าออกมา
กลับบ้านค่ะเกือบกระบอมีโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
โอ้โชคดีไม่ใช่ครับ โอ้แต่ว่าไป
ก็ตามหาตั้งนานเราไปนู่นอ่ะ
เพราะว่าเราเคยย่างไปทั้งคุณแม่นบ่ค่ะเราย่างเคยไปทั้งคุณ
โอ้
จำบ่ลืมได้อล่ะชื่อได้อยู่
เพราะว่าแล้วตอนแรกตอนแรกนึกว่าแกเข้าห้องน้ำไง
จ้า
ชื่อได้อยู่ด้วย
สิพา
เราอยู่ที่ข้างแล้วค่ะ
สิพากันยางน้ำผาเฮือน
ใช่ใช่ใช่
ระวังขาระวังขาเราในเด้อจ้ะ
แสดงว่าคนเคยไป
ห้อนตีนเหยียบค่อยเสียแล้ววะ
เรียบร้อยเสีย
เอาขาเขาขึ้นทั้งนั้นนะเอาขา
เดี๋ยวเมื่อบาน
เออห่อนห่อนห่อนตีน
ตามหาแกอยู่เมื่อกี้เราไปทางอื่น
จ้าพอตูดเขาไปอีกพอตูดเขาอีกพอ
ว่าตูดนะพม่าเอาตีนเดมาเหยียบข้างหน้ากับลูกก็ได้เนี่ย
ลูกมารับแล้วนะคะทีมงานกับ
เราก็เดี๋ยว
เหยียบข้างหลัง
ไปเมื่อบานเท่าภารกิจสำคัญ
ไป
เอาเมื่อ นี่ตาสงสารเนี่ยเบิ่งนางรถติล่ะ